สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับทะเบียนรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่มักจะลงท้ายกันด้วยจังหวัดเป็นชื่อของจังหวัดนะครับอย่างเช่นกรุงเทพมหานครบ้างเชียงใหม่บ้าง นครราชสีมาบ้าง แต่ท่านเชื่อไหมครับว่ามีอยู่เพียง อำเภอเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถใช้ชื่อของอำเภอเนี่ย เป็นทะเบียนรถได้ เรากำลังพูดถึงอำเภอเบตงนะครับซึ่งเป็นอำเภอเดียวในประเทศไทยเท่านั้นที่มีป้ายทะเบียนรถยนต์เป็นของตัวเองพิเศษกว่าทุกป้ายทะเบียนรถยนต์ในประเทศไทยนะครับไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนจริงๆต้องยกให้เขาเลยนะครับเก๋ที่สุดในประเทศไทย เบตงนี่เป็นเพียงแค่อำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดยะลาเท่านั้นเองแต่ทำไมถึงไม่ใช้ทะเบียนว่ายะลา เพราะอะไร แล้วถ้าไม่ได้อยู่ในเบตงเนี่ยอยากจะมีป้ายทะเบียนเบตงจะได้หรือเปล่า คุณผู้ฟังครับ เบตงนั้นเป็นอำเภอหนึ่งอยู่ในจังหวัดยะลานะครับซึ่ง เป็นอำเภอขนาดใหญ่ แต่ว่าเป็นติ่ง เป็นติ่งอยู่ใต้สุดของประเทศไทยนะครับสภาพภูมิประเทศโดยทั่วไปก็จะเป็นภูเขาสูงชันแล้วก็เต็มไปด้วยป่าดิบท่ามกลางสภาพอากาศที่เป็นแบบ tropical หรือว่าฝนเมืองร้อนที่มีฝนตกตลอดแทบทั้งปีนะครับแถมยังอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองยะลาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรที่ทำให้การเดินทางเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากมาก ต้องลองนึกถึงสภาพรถที่จะโบราณสักหน่อยหนึ่งนะครับอย่างเช่น Ford Model T หรือว่า Austin สมัยนั้นเลย วิ่งจากเบตงเพื่อมาทำทะเบียนที่ยะลาเนี่ยมันจะยากลำบากขนาดไหนกันนะครับคนที่มีรถยนต์ในยุคนั้น ไม่ใช่ตาสีตาสาธรรมดาแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จึงได้มีประกาศแก้ไขเพิ่มเติมของกระทรวงมหาดไทย ให้เฉพาะอำเภอเบตงอำเภอเดียวเท่านั้นนะครับสามารถรับจดทะเบียนรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เพื่อความสะดวกจากเดิมที่ต้องไปถึงปัตตานีตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้ว่าพระราชบัญญัติรถยนต์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีป้ายทะเบียนรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่ชื่อเบตงจริงๆเนี่ย จริงๆก็สามารถทำได้นะครับถึงแม้ว่าท่านเองจะไม่ได้อยู่เบตงก็ตามแต่ว่าต้องเตรียมเอกสารในการยื่นขอจดทะเบียนแล้วไปจดกันที่นั่นเลยนะครับอย่าลืมว่าตอนขายก็ต้องไปโอนที่เบตงเช่นกันนะครับ หลักฐานที่เอาไปใช้ในการจดทะเบียนก็เหมือนกับการจดทะเบียนที่อื่นๆนั่นแหละครับก็มีทั้งหนังสือรับรองหลักฐานการส่งบัญชีรับและจำหน่ายรถหนังสือแจ้งจำหน่ายรถจากบริษัทผู้ผลิตหลักฐานการได้มาของรถอย่างเช่นใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีสัญญาเช่าซื้ออย่างนี้เป็นต้น หลักฐานการทำประกันภัยตามกฎหมายคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถหรือว่าพรบนะครับแล้วก็หลักฐานประจำตัวเจ้าของรถได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มีข้อควรคำนึงนิดนึงครับคือการจดทะเบียนรถโดยขอแจ้งใช้รถในจังหวัดที่เจ้าของรถไม่มีภูมิลำเนา ให้เจ้าของรถเนี่ยยื่นคำขอ ที่จังหวัดที่ประสงค์จะใช้รถโดยกรอกรายละเอียดในคำขอว่าจะนำรถไปใช้ในอำเภอไหนเขตไหนจังหวัดอะไร อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอนาคตป้ายทะเบียนเบตงยังจะโอเคให้จดทะเบียนเป็นเบตงอยู่ต่อไปได้หรือไม่นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการเดินทางไปเบตงสะดวกมากขึ้นแล้วนะครับแถมรถยนต์รุ่นใหม่ๆสมรรถนะยังเหนือกว่าในอดีตมากเหลือเกิน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงป้ายทะเบียนเบตงก็คงเป็นป้ายทะเบียนที่พิเศษที่สุดในประเทศไทยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ